โอ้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 ยังไงยังไง
เหนื่อย
หิวไงจะกินอะไรเนี่ย
โอ้โห
อยู่แล้ว
เช้านี้กินอะไร นัดมาแต่เช้ากินอะไร
โอ้ยโจ๊กไหมโจ๊กข้าวต้ม
ไม่เอาอยากกินซูชิ
โจ๊ก ซูชิ
พวกแบบแซลมอน
ซูชิเหรอ
แถวนี้มีเหรอวะซูชิ
เนื้อเน้นๆนะไม่มีหรอ
อ๋อ
ยังไง
ผมได้ยินมีร้านหนึ่งที่แบบเพิ่งเปิดใหม่แล้วดูในรูปนะปลาเขาสดมากเลยน่ากินมาก
ปลาสดเปิดใหม่
อืมแถวแถวเนี้ย
แถวนี้เหรอ
ใกล้มากอืม
จริงเหรอต้อง
จริงเหรอ
ลองไหม
วิ่งไปไกลไหมอะ
โอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะอ๋อ รู้ละ minota ร้านเปิดใหม่ราคาเริ่ม
อ่า
อยู่ตรงไหน
ต้นแค่ 15 บาท
15 บาท
ทิปโก้ตึกนี้เลยเอ้ยไปยังพร้อมยังไปยังไปอาหารอะไรกิน
สบายกระเป๋ามาก ไป
แต่ไม่กินไม่เป็นใจกินส้มตำหรอ
No
อุ้ยอ่ะข้าวผัดก็ได้นะ
ไม่
จะแพงไหมวะ
ซูชิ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 
อุ้ยแต่ 15 บาท อุ้ยยังไปเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่
อาคารทิปโก้อาคาร2
อาคาร2ชั้นล็อบบี้
ชั้นล็อบบี้
กับร้านที่มีชื่อว่า minota
มี
ร้านเขาเปิดใหม่
ที่เปิดมา
เพิ่งเปิดใหม่เขาบอกว่าที่นี่มีอาหารญี่ปุ่นสุดพรีเมียมแล้วก็อยากจะพาน้องๆมาลอง
ในราคาเริ่มต้นถูกมาก15 บาท
ก็เมื่อกี้เราออกกำลังกายมาได้ข่าวว่าพี่โดหิวมาก
เลย
สุด
อยากกินอะไรสุด
โอ้ยตอนนี้อยากได้แบบ ทั้งอะไรก็ตามที่เป็นโปรตีนอ่ะทั้งปลาดิบทั้งเนื้อทั้งอะไรเงี้ยที่จริงอยากกินหลาย
โปรตีน
ซูชิเนื้อแน่น
อย่างมาก ใช่แต่ไม่รู้
ข้างใน
ๆที่นี่
มันเป็นอาหาร
จะมีหรือ
จะมีอะไร
ญี่ปุ่นใช
เปล่า
บ้างต้องไปดูต้องไปดู
่
แต่เขาบอกอันนี้ดูรีวิวมาแล้วเขาบอกว่าที่นี่ก็คือของดีแล้วที่สำคัญราคาถูกมากเริ่มต้น15 บาท
อืม
พร้อมยังหิวแล้ว
แน่นอน
เข้ากันเลย
พลอยเข้ามาข้างในเขาบอกว่าเป็นการซื้อแล้วเดินกลับบ้านเพราะว่าเรารีบ
ใช่เทคเอาเว
จะไปออกกำลังกายต่อใช่ปะ
จะออกต่อหรือเปล่า
ออกต่อกินเสร็จไปออกต่อแล้วก็กินใหม่
แล้วมากินใหม่
แล้วก็กินใหม่นี่เขาก็มีโอ้โหนี่เขาแบบว่าเขาเตรียมอย่างดีนี่มันคือสะอาดมากนะคุณผู้ชม
อืม
คือแบบกันฝุ่นกันอะไรเลยแล้วก็หยิบถาดแบบนี้ไปแล้วก็ไปเลือกตรงนู้นโอ้โห ตรงนู้นคือแบบอาหารแบบเลือก
เยอะน
ดูแชร์เลยอ่ะ
จุกๆไปดูกันไหมไปดูกันไหมไป
ะ
อ่ะ
ดูดิพี่เฟย์
อุ้ย
รู้ไหมเท่าไหร่40 บาท
40 บาทอุ้ยอันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
แล้วแบบ เยอะมากใหญ่มาก
เอาวันนี้เอานี้ชิ้นหนึ่งตักเลยตักเลยตักเลยเลยอุ้ยนี่เอานี่ด้วยนี่อันนี้จะกินจะกินอุ้ยปลาหมึกชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ ของดีของดีหมดเลยอ่ะ
นี่ แล้วอันเนี้ยไม่ค่อยเห็นที่ไหนนะโฮตาเตะ
โอตาเตะ
40 บาท
เอ้ยเอาอันนี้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 เอาหมดเลยหมดเลยอุ้ยสุดยอดสุดยอด
ได้ชิ้นใหญ่ขนาดนี้ 2 ชิ้น หืม
อุ้ยอุ้ยน้ำจิ้มมันคือราดแบบดีมาก อุ้ย อุ้ยอันนี้ก็อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยโอ้ย
โอ้ยอยากกินหลายอย่างเลยอ่ะ
คุณผู้ชมคือมันดีมากเขามีให้เลือกแบบคือหลากหลายมากๆพลอยถูกใจไหม
ใช่ใช่
มาอีกไหม
มา
เฮ้ย
มาทุกวัน
เพื่อนมารอกินซื้อเองจ้ะ
ซื้อเองปะ
ไปนู้นตรงนู้นอะไร
ตรงนู้นอะไรอ่ะ
นี่คือยังไง
นี่แล้วถ้าใครไม่ว่างนั่งทานมีอาหารที่เป็นแบบจานใหญ่เป็น portion สำหรับอิ่มแน่ๆอยู่ในตู้
เฮ้ย ที่สุดไหนขอลองดู มีอะไรบ้างเบโอ
มีอะไรบ้างอ่ะ
อันนี้เป็นกุ้งดองน้ำปลา
อุ้ยเอ้ยที่เขาฮิต
อุ้ย
ใช
กันป่ะ
อ๋อที่บอก
่กุ้งดองน้ำปลากับแซลมอนดองน้ำปลา
อันนี้คือ แซลมอนดองน้ำปลา
อุ้ยให้เยอะมากเลยอ่่ะ
ใช
อุ้ย
อันนี้คือที่เขาไม่ได้ให้แค่นี้นะมันมาเป็นเซต
อันนี้ที่บอกสลัดอร่อยอร่อย
ใช่สลัดแซลมอน
ที่ว่ามีสาหร่ายมีข้าวมีน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ย
ถูกมีสาหร่ายกับข้าวให้ด้วยก็กลับไปทานที่บ้าน
อ๋อ อุ้ยเลิศอ่ะ
อันนี้สั่งกลับไปเดี๋ยวเอาหมดตู้เลย
หมดตู้เลย
พอยังไม่พอใช่ไหมถามเมื่อกี้เดี๋ยวตรงนู้นมีแซลมอนแน่นๆค่ะไหลไปไหลไป
ยัง ไม่พอแน่นอนอุ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะ มีท็
นี่
อันนี้เป็นอะไร
อปปิ้งมีน้ำจิ้มมีอะไรอย่างเงี้ยเออเนอะ
นี่
อุ้ย
ดูแซลมอนซาชิมิ
แซลมอน
อุ้ยชิ้นใหญ่มาก
150 บาท
150 บาทชิ้นใหญ่มากให้เยอะมาก
ได้เยอะมากเลยอ่ะ
อืม
แล้วของสดเนาะ
ได้ทั้งกล่องเลยใช่สดมาก
อันนี้คืออะไรสีขาวคืออะไรอ่ะ
อันนั้น
ใช้เท้าดองปะ
ใช้เท้าดองใช่
ใส่เท้าอ๋อแล้วอันนี้เขาเรียกกิมจิปะ
เออใช้เท้าดองไข่กุ้ง
ใช่
ใช่
กิม
กิมจิอุ้ยมี
กิมจิ
จิ
ครบทุกอย่างน้ำจิ้มก็มีทุกอย่างครบ
สาหร่ายญี่ปุ่นก็มีน้ำจิ้มก็มี
พอตรงนู้นเขาบอกว่านี่ถึงไฮไลท์ของเราเขาบอกว่าตรงนี้ราคาเริ่มต้น 15 บาท
เลิศนี่ 15 บาท 15 บาทคือคุ้มมากก็จะมีปูอัดคือมีซอสหลายๆอย่างก็เนี่ยนี่ก็15 บาท15 บาท15 บาทนี่20 บาทดูดิ
นี่อันนี้หากินยากมากให้
คือ
เอาอย่างละอัน
เอาอย่างละเลยนะ
เอานี่ด้วยเอาถุงกระสอบนี่ด้วยอันนี้ไม่รู้อะไรไม่รู้แต่น่ากินสีเขียวสีเหลืองเอาหมดเลย
ได้พี่ค่ะ อันนี้เป็นเต้าหู้ค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปหยิบถาดมาเพิ่มเพราะว่าถ้าทางจะไม่พอเดี๋ยวหยิบถาดมา
โอ้ยดูนี้ดิชิ้นใหญ่มากเลย เอาอีกค่ะเพิ่ม
ใช่
เพิ่ม
พี่เฟย์เอากล่องมาเอง
เอากล่องไปเองเอากล่องไปเองด้วยนะ
ลดราคาอีก5 บาท
เอากล่องไปเองเพิ่มอีก5 บาท
ลดราคาลดอีก5 บาท
ลดอีก5 บาท ชอบไปเพิ่มให้เขาทำไมเนี่ยพลอย
3 คน 3 กล่องก็ลดอีก 5 บาทเลิศ
3 คนเราว่าถ้ามันถูกขนาดนี้เราเอาหมดถาดเลยจ้ะตักมาให้ใหม่หมดอันนี้เดี๋ยวเราไปกินก่อน
เอาหมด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 
งั้นคุณผู้ชมไปกินก่อนเนาะไปกินก่อนพลอยตักไปเลยพลอยตักไปเลยตักไปเลยกินก่อน เอาแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน minota นะจ๊ะต้องบอกว่าตอนนี้เป็นยังไงอาหารญี่ปุ่นเลิศไหม
สุดยอดมาก
ที่สุด เขาบอกว่าออกกำลังกายเพราะอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้เหนื่อยอยากกินแบบ take away หรือจะนั่งกินก็ได้ตอนนี้เราอยู่ที่อาคารทิปโก้ชั้นล็อบบี้อาคาร2เดินเข้ามาปุ๊บอาหารญี่ปุ่นเตะตาป้า
เดินมา จอดรถฟรีด้วยนะ
ต่อให้ไม่เดินขับรถเข้ามาเอาบัตรมาสแตมป์ได้จอดฟรี
ไม่ ฟรีอีกต่างหาก
ฟรีแน่นอน
ของฟรีแต่อาหารที่นี่เขาบอกเริ่มต้นเท่าไหร่นะพลอย
15 บาท
15 บาท
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ววัตถุดิบนำเข้าทุกอย่าง
บ้านี่เราไม่ได้มีตลาดนัดนะ
แล้วยังไม่พอเมื่อกี้แอบเห็นนะพี่
ยังไง
ถ้าเราเอากล่องมาใส่เองอ่ะเขาลดให้อีก5 บาท
เฮ้ยจริง
คนละอีก5 บาท
ยังอุตส่าห์ลด
ไปเอากล่องทันไหม โอเควันนี้เราจะมารีวิวอาหารเขาบอกว่าอาหารญี่ปุ่นที่นี่เขาบอกพรีเมียมจริงๆเรามาเริ่มที่จานแรกข้างหน้าพลอยนี่คืออะไรเอ่ย
ซาชิมิรวมค่ะ
ซาชิมิรวมมันมีอะไรบ้างที่รวม
จุดเด่นเลยก็คือวัตถุดิบนำเข้าทุกอย่างจากญี่ปุ่น
อ้าว นำเข้าทุกอย่างจากญี่ปุ่น
สมมติไม่ใช่แบบไก่กาตลาดไม่ใช่
ไม่ใช่
ถึงแม้ราคาจะถูกมากแต่ทุกอย่างพรีเมียมค่ะก็จะมีปกติทั่วไปเลยค่ะ
พรีเมียม อ่ะ
แซลมอนทูน่า
แซลมอนทูน่า
หอยปีกนกอะไรอย่างเงี้ยคือ
คือครบอันนี้ราคาเท่าไหร่ดีกว่าราคาเท่าไหร่อยากกินแบบ premium set อย่างนี้เลย
เซตนี้ใช่ไหม
ใช่
เซตเนี้ย850 บาท
850 บาทเฮ้ยถือว่าคุ้ม
ใช่แต่ได้หอยปีกนกอืม
เฮ้ยถูก
ใช่
ถ้าเป็น
ทูน่านี่แพง
ที่อื่นนี่แพงมากนะ
ได้มาโกะได้หอยปีกนกได้อะไรครบเลย
ใช่ปะ สะดุ้ง นู่น
โซบะเย็นกับกุ้งเทมปุระ
โซบะเย็นเป็นยังไงอะ พลอยเดี๋ยวมือไม้สั่นอยู่ดิ้นรนเลยนะต้องลองชิมอันนี้คือโซบะเย็น
ใช่
คือคนญี่ปุ่นเขาชอบกินเย็นๆเหรอ
คือเส้นเนี่ยนำเข้าด้วย
นำเข้าด้วย
ใช้เวลาทานก็คือโซบะใช่ไหมจุ่มซุปกินเลย
อ่ะ อันนี้ซุปเหรอ
ใช่
เฮ้ยคือดีลองได้ป่ะขอลอง
สำหรับแบบเราที่ออกกำลังกายมาร้อนๆเงี้ย
แล้วกุ้งคือกรอบมาก เออเหนื่อยๆร้อนๆอยากได้เย็นๆ
ซึ่งเราออกกำลังกายทุกเช้า
ใช
ใช่ป่ะ
่
แล้วกุ้งเนี่ยกรอบกรุบ
กรอบกรุบ
ไม่มีแบบทำ
อันนี้มีความเป็นแครอทอันนี้มีความเป็นผักเขียวพริกเขียว
ไม่มี ใช่ใช่
พริกเขียวพริกพริกเหลืองอ่ะลองชิมลองชิมทุกคนลองเลยดีกว่าลองดีกว่า
เหลือง เลิศเลิศเลิศมา
คนละชิ้นแบ่งกันไปเขาบอกว่าออกกำลังกายสูญเสียแคลอรี่เยอะนะแล้วก็ไขมันเราก็ถูกใช้ไปแล้วด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นเรากินให้เต็มที่ค่ะ
ตอนนี้เราก็ต้องมาเติมพลัง นี่เขาบอกว่าที่นี่เด็ดอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าที่เนี่ยโชยุทำเอง
อื
เออใช่
ม
ทำเอง
ช่างกล้า
คือหมักเองทุกอย่างเองแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเขาจะทำขายด้วยนะ
จริงป่ะ
จริง
ไปเรื่อย
อันนี้คือเด็ดจริงเพราะว่าหาที่ไหนไม่ได้
คุณผู้ชมดูนี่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 เขาบอกโชยุใส่มากก็ไม่ดีว่ามันจะเค็มหรือเปล่าไม่รู้มันทำมาจากซอสถั่วเหลืองใช่ไหม
อืม ใช่
ขอลองชิมก่อนนะคุณผู้ชม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
กรอบตั้งแต่แป้งยันกุ้ง
ใช่ไหมดีไหม
เนื้อกุ้งนุ่มมากเนื้อกุ้งนุ่มมาก
สด เออเขาสดใช่ไหม
ขออนุญาตใช้มือได้ปะ ขออนุญาตใช้มือได้ปะ
โซบะเย็น
อร่อยอ่ะ
มันเข้าเนื้อเข้าเส้นมากเลยพี่เฟรม อ่าอันนี้คือดีมากเลย
นี่ปกติเวลาเขากินนะพี่เฟย์
ยังไง อืม
เขาจะจุ่มลงไปจุ่มเส้น
อืม อืมอืม
จื๊บ
เพื่อให้มันนิ่มขึ้นไหมหรือว่า
ใช่ใช่
มันจะเข้ากัน
มันจะทำให้เราได้กลิ่นของเส้นกับน้ำ
น้ำใช่ไหม
ใช่เพราะว่าตัวเส้นเนี่ย
ได้กลิ่นของเส้นกับน้ำแล้วมันทำให้นุ่มขึ้น
ใช่ ใช่
อ่ะพี่เดียว
เป็นไง
โอ้หน้าก็ญี่ปุ่นจริงก็ญี่ปุ่นอีกยังไงอ่ะ
เออ
อืมหอมมาก
ภาษาญี่ปุ่นอร่อยว่าอะไร
โอ้ย
โอ้ยจิ
ไม่แล้วไงไม่
อูไม่ โอ้ไม่อ่ะต่อไปพลอยอีกจานต่อไปอีกจาน
อีกจานหนึ่งนะคะเป็นไก่ราดซอสเทริยากิ
ไก่ราดซอสเทริยากิไก่ดีข้าวญี่ปุ่นที่นี่เขามีความพิเศษยังไงบ้างเอ่ย ก็คือนำเข้านุ่มเขาบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ย
นุ่มด้วยนะนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลย
เขาวิธีการของเขาคือการนวดมือนวดเองด้วยแล้วก็มันมีความแบบมันนุ่มกว่าข้าวปกติธรรมดาลองชิมดูอ่ะอันนี้เมื่อกี้ใครยังไม่ได้ลองโชยุลองใส่อันนี้ดูลองดูแล้วก็ลองโชยุ อ่ะ ขอชิมไก่ได้ไหมพลอย เป็นคนรักชอบกินไก่ราดไปเลยนะมีน้ำให้จุ่มไหม หวานอร่อย
ใช่ไหมหอมเนาะคือ
หอม
ซอสที่เขาหมักเนี่ยคือเหมือนแบบเขาทำเองอีก
เฮ้ย
มันทำให้รู้สึกเหมือนแบบ
มีความหวาน
ไปกินที่ญี่ปุ่นแท้ๆเลย
มีความแบบเผ็ดเล็กๆแบบปลายลิ้นอร่อยแล้วความหอมของข้าวสาหร่ายคือหอมมาก
อืม
ต่อไปค่ะพี่โจจานอะไร
ทีนี้มาของผมบ้าง
อ่ะ
อันนี้จะเป็นเมนูแซลมอนที่จานใหญ่หน่อย
อ่ะฮะ
จะมีอยู่2ตัวที่ผมอยากแนะนำมากเลย
อ่ะ
อันนี้คือสลัดแซลมอน
สลัดแซลมอน
ใช่และอันนี้คือยำแซลมอน
ยำแซลมอน
อืม
มีความเป็นแบบ
แต่
อีสานน้อยๆแต่
มีคำว่าแต่ สองจานเนี้ย
ยังไง
ราคาแค่180 บาท
180 บาท
ถูกต้อง
โอ้ดู
แต่ เนื้อที่ได้
ใหญ่มากเลยนะ
ดูความเนื้อหนา
ใช่
ใหญ่มากจริง
วันนั้นพอไปกินที่อื่นอ่ะเขาจะให้มาเป็นแบบเล็กๆแล้วก็มีเนื้อบราวน์ติดไม่
ยังไง พลอยต่อไป
อืม
work ไม่ work อันนี้
นี้พลอยไปกินที่อื่นไม่ได้แล้วต้องมากินที่นี่
ไม่ได้แล้วต้องมาที่นี่ที่เดียว
เราไม่ใช่แค่ชิ้นสองชิ้น
ยังไง
เขามีหกเจ็ด
มาเป็นแพ
ให้มาเป็นแพร
ชิ้น
อ่ะ
เลย
เป็นแพรเลย
คือไม่อิ่มไม่ต้องกลับบ้าน
มาอิ่มแล้วกลับบ้าน
ใช่แล้วดูลายเนื้อคือมั่นใจได้เลยว่า
ลายเนื้อ
นำเข้าจริง
ไม่ใช่แซลมอน freeze ใช่
ถ้าเปรียบเป็น
ๆใช่นำเข้า
เป็นแซลมอนสด
เนื้อเขาจะเรียกว่าเนื้อ A5 อันนี้คือแซลมอนระดับพรีเมียม
ถูก
อุ้ยความแบบ
ไม่ติดบราวน์นะไม่
ไม่มีความยุ่ยไม่มีความยังมีไขมันแทรกเนี่ยพี่
เอ้ยไม่ติดบราวน์ ไม่บาง เอ้ยคือแบบเนี้ย
อืม
ลองชิมสิคะพี่โอ
ลองชิมลองชิมลองชิม
มา
ลองชิม
แซลมอนยำแซลมอนยำแซลมอน
ยำแซลมอนพี่ไปเอายำหรือเอาสลัด
เอาสลัดดีกว่าเอามาลองสลัดอ่ะ
โอเค
ที่นี่เขาขึ้นชื่อหลายอย่าง
ลอง อ่ะ
มาขอจาน
ขอจานขอจานขอจานอุ้ยมีแอบมีกุ้งว่ะ ที่นี่เขาขึ้นชื่อหลายอย่างจริงแล้วดูหน้าตาของเมนูอาหารนะสำหรับคนที่แบบอยากมากินแล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยนะที่นี่รับรองได้ว่าฟิวชั่นสุดๆไม่ว่าคุณจะเดินมาเป็นแบบหยิบตักอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ take home ใช่ไหม
Take away
ซื้อ take away take away แล้วก็กลับไปว่า
Take away
eat home อ่ะ
ใช่กับ take home
take home อ่ะมา
ข้อดีคือถ้านำกล่องมาเองอะ
อ่ะ
รักโลกด้วยประหยัดตังค์ด้วย และ น้ำอะเอาแก้วมาเองได้ด้วยนะ
ทำไม
ก็ลดไปอีกดีเนาะ
ดี
เป็นไงบ้าง
อร่อยอุ้ยน้ำสลัดอร่อยมากน้ำสลัดอร่อยมากไม่เคยอร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ
โชยุดีไหมโชยุ
นุ่มไปลิ้นแซลมอนคือเนื้อแบบแน่นแล้วก็ละลายในปากนุ่มแบบละลายเร็วด้วย
ละลายในปาก
เอาจริงนะพี่รสเนี้ย ไม่มีน้ำจิ้มอะไรยังอร่อยเลยมันมีความหวานอ่อนๆของตัวแซลมอนเอง
แต่น้ำสลัดขอชมอร่อยจริงอร่อยจริง
อืม
พี่เฟย์
ยังไง
เมนูนี้เมนูเด็ด หมูตุ๋น
หมูตุ๋น
ข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียวคือนุ่มมาก
ตุ๋นตั้งแต่เมื่อวานกินได้วันนี้
กินได้วันนี้ในราคาเพียง120 บาทนะ
120 บาท
ถูกมากคือแบบคือเยอะมากจริงๆพลอยสามารถแบ่งกินได้2มื้อเลยอะ
พลอยเอากลับไปฝากคนที่บ้านได้ด้วย
เวลาออกกำลังกายออก จริงออกกำลังกายเนี่ยเราก็อยากกินอะไรอร่อยๆใช่ปะ
ใช่ปะ
ข้าวหน้าหมูตุ๋นเด็ด
เนี่ยเป็นที่มาของการออกกำลังกายแล้วก็มาใช้ชีวิตแบบนี้
จริง
แล้วข้อดี ของเมนูนี้คือถ้าเราต้องการโปรตีนที่แบ
ชิมเลยได้ไหม
โปรตีน
บดีต่อการออกกำลังกายมีทั้งไข่ทั้งหม
แน่นๆแล้วนุ่มข้างใน มีไข่มีหมูมีหัวหอม
ู ครบ
พลอยต้องลองแล้วแหละ
ไปชิมก่อนเลยกัน
กรอบมาถึงนี่พลอยคือกรอบอะไรขนาดนี้
นี่ไหม
อ่ะมา
นุ่มมากเลย
นุ่มมันมีความแบบไข่ยางมะตูมเนี่ยหรอ แล้วก็ราดด้วย ซอสของ
หมูเฉพาะของที่ร้าน
ที่สุด
ใช่ไหม
อันนี้เขาลองหมูไปแล้วเรียกว่าอร่อยสุดๆแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองอันอื่นกันบ้าง
อืมอร่อย
อืม
เอาแล้วเราก็มาถึงนี่เลยเขาบอกว่าสเต็กเนื้อที่นี่คือเนื้อสุดพรีเมียมเขาใช้ส่วนของ ribeye คำว่า ribeye คือเนื้อส่วนไหน
สันนอก
สันนอก สันนอกอันนี้คือสันอะไรไม่ใช่อันนี้
อันนี้พี่เฟย์ลองชิม
เรามาลองดูอ่ะเขาบอกว่าเนื้อที่นี่นะเป็น ความใหญ่และความแน่นของเขาเฮ้ยเราจะกินหมดนี้เลยเหรอ
มีการมีโปะโรสแมรี่มาด้านบนด้วยนะ
ดูคุณผู้ชมดู กินอย่างขนาดนี้เลยเหรอ ขอเรียกได้ป่ะเขาบอกว่าเนื้อสเต็ก ribeye ที่นี่เนี่ยจานเนี้ยราคาอยู่300 บาทดูความแน่นของเนื้อ ribeye นี่คือเนื้อพรีเมียมเลยนะ
คือคุ้มมากเลยอ่ะ
อืม
อันนี้เราแบบลองกินแบบเพียวๆเลยนะกินแบบไม่จิ้มเลยนะ
ลองกินดูสิว่ามันเป็นไง
ส่วนตัวเป็นคนชอบเนื้ออยู่แล้วนะครับ
เป็นไงพี่เฟย์ ดีไหม
หุย ไม่เหม็นคาวอย่างแรกเลยชอบเนื้อนุ่ม ลิ้นของเราสามารถแทรกไปตามความ ribeye ของเขาเวอร์ปะ แต่มันอร่อยจริง
อืมแล้วถ้า
เปื่อยกันเลย
รู้ไหมพี่เฟย์ เขาอาจจะดูเป็นร้านซูชิแต่ถ้าใครไม่ชอบ ribeye เนี่ยอยากได้เป็น tenderloin เขาก็มี
ยังไงอ่ะ
อยากได้เนื้อนุ่มๆเป็นส่วน tenderloin อีกส่วนหนึ่ง
เหมือนกัน
อ๋อโอเคก็มีบริการเหมือนกัน
ดีอ่ะเหมือนอาหารนานาชาติเลย
ใช่
มาถึงเมนูปลากันบ้างนะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าที่นี่มีปลาซาบะนี่เลยปลาซาบะย่างเกลือแบบนี้เขาให้มาเป็นตัวนะย่างเกลือแบบพรีเมียมแบบนี้เลยนี่ราคาเท่าไหร่ให้ได้ราคาเท่าไหร่
200
เฮ้ยทำไมรู้แอบดูราคาอีกแล้ว
ฉันแอบดูแล้ว
นี่จะบอกนี่ดูความ
ไม่ก็คือได้ทั้งตัวแล้วก็ย่างให้ด้วยคือแบบพรีเมียม
ถูกต้อง ต้องลอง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 ลองชิมดู
ลองชิมลองชิม
อันนี้จะบอกว่าอะไรอ่ะทอย อะไรวะ คือยังไง
ไม่ได้หรอกของพรีเมียมขนาดนี้ไม่ชิมได้ไง
เอา แป๊บนะ เอาส่วนห่างๆไปก่อนแล้วกันลองชิมพร้อมกันลองชิมพร้อมกัน
เนื้อแน่น
โดมาครับโด
อือหือ
โอ้โห มา
เนื้อแน่นมาก
กินเลยไม่ต้องรอกินเลยไม่ต้องรอ โอ้ย
มันแน่นแล้วก็นุ่ม
มันแน่นแล้วก็นุ่ม
ถ้าเป็นที่อื่นอ่ะมันจะแบบเละแล้วก็คาวใช่ไหม
ใช่
นี่คือแน่นและนุ่มกินกับโชยุได้ด้วยนะ
ปกติซาบะจะกลิ่นแรงแรง
ใช่ไหม
อร่อยอร่อยอร่อยอ่ะอันนี้มาถึงอันนี้บ้าง อันนี้เขาเรียกว่าปลาซาบะ
ซาบะเหมือนกันแต่อันนี้เป็นแบบครึ่งตัว
เป็นแบบครึ่งตัว
เป็นเทอริยากิ
เทอริยากิก็มีความแบบใครที่แบบชอบซอสหวานๆเนาะเดี๋ยวลองดูเนาะ
ใช่มันจะคนละ feel กับอันนั้นที่มันแบบย่างเกลืออะไรอย่างเงี้ย
ปกติพลอยเป็นคนชอบปลาอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยจริงป่ะ
ทำได้ทุกอย่างนะ
เฮ้ย ยังไม่ใช่ปลาเดี๋ยวแล้วละพลอย
ปลาข้าวปลากรอบ
โอ้ยอยากเอาตักยากนิดนึงอ่ะ คือเนื้อมันแน่นอ่ะที่นี่ถ้าเปิดที่อื่นคือความไม่สดคือมันคือเปิดแล้วล้วน
มันจะแบบยุ่ย
อันนี้คือความเนื้อแน่นเอออ่ะเราพลอยลองกินดูพลอยลองกินดู
เฮ้ยอันนี้ดี
อันนี้ดียังไงหวานแล้วเป็นคนชอบหวานอยู่แล้วเป็นคนหวานหวาน
ซอสเข้าเนื้อมาก
เฮ้ยคือดีที่สุดอ่ะ
พี่ลองชิม
พลอยนี่เลยนี่เลย
อือหืออันนี้น่ากินมากอันนี้คือ
นี่ค่ะ ฮัมเบอร์
แฮมเบอร์
หมูฮัม
ฮัม
หมู
เบอร์
เบอร์
ก็คือเป็นหมูหมัก
อืม
เป็นหมูมาก
สไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็
ใช
ใจญี่ปุ่น่
มีซอสสไตล์ญี่ปุ่นทับอีกทีหนึ่ง
อืม
ซึ่งคุ้มมาก
เขาก็จะเป็นหมูสับ
ปกติพี่โดทานอาหารญี่ปุ่นบ่อยไหม
อุ้ย
เกือบทุกอาทิตย์เนาะ
บ่อยๆครับ
เอาบ่อย
มัน
ยิ่ง
เลย
เป็นอาหารที่ทานได้ง่ายทานได้บ่อยๆ
อ่า
ใช่พวกแบบปลาดิบอะไรเงี้ยของชอบเลย
อ๋อ
ไม่หอมมาก ไม่หอมมาก
เออ
อันนี้เหมื
ความซอสของมันเนอะอร่อยเนาะ
อนแฮมเบอร์เกอร์เลยอ่ะเป็นเนื้อที่แบบ หมักได้ดีแล้วก็มีมันแทรกต่างๆ
ใช่ มันมีความฉ่ำในตัวนะ
ลอง
หมายถึงว่า
สังเกตที่นี่คือทุกอย่างคือเนื้อแผ่นหนามากแล้วก็แบบ
ใช่คือคุ้มมาก
น้ำซอสของมันอ่ะ
อืม
คือสามารถ
ทานกับข้าวก็อร่อย
กินได้มื้อนึงหรือว่าสำหรับพลอยนี่คือสามารถแยกมื้อได้เลยเพราะว่ามันเยอะมากจริง
ใช่ ต้อง พลอยที่นี่มันมีอะไรแบบว่าเป็นแบบแนวยำไหม
แซลมอนดอง
แนวยำ แซลมอนดองแซลมอนดอง
คือทุกที่เนี่ยก็คือใครๆก็มีเดี๋ยวนี้คือฮิตมากแซลมอนดองแต่ที่นี่พิเศษสุดคือ
ยังไง เออเออ เออ อืม
น้ำซอสดองเอง
น้ำซอสดองเองด้วย
น้ำจิ้มทำเอง
น้ำจิ้มทำเองด้วย
หนึ่งและดูลายเนื้อดิ
เออ
คือมันแทรกเป็นแบบพรีเมียมมาก
พรีเมียมมากแต่เขาบอกว่าที่นี่วิธีการกินมันแทรกมาอีกอย่างหนึ่งให้เป็นกิมมิคของการกินพลอยต้องลองกินดูแล้วแหละ
ใช่ เดี๋ยวทำให้
อ่ะพลอยลองมาดู
ดู ก็คือสาหร่ายก่อน
ยังไง สาหร่าย
ใช่เสร็จแล้วก็ข้าวนำข้าวเหมือนกัน
นำข้าวตักเข้าไปห่อเอ้ย
แล้วก็แซลมอนคือแซลมอนอ่ะชิ้นใหญ่มากที่นี่คือทุกอย่างทั้งใหญ่และดีจริง
ชิ้นใหญ่ ใหญ่และยาวเออ
ได้อยู่อ่ะดูนี่เสร็จปุ๊บใช่ปะ
ได้อยู่ เสร็จปุ๊บแล้วยังไงต่อ มีความห่อ
แล้วก็ตัก
คือกินที่นี่กินธรรมดาไม่ได้
กินธรรมดาไม่ได้
จะต้องมีกิมมิคด้วยราดน้ำจิ้มเข้าไปนิดนึง
ต้องกินให้เหมือนอยู่ญี่ปุ่นใช่น้ำจิ้มใช่ปะ
เฮ้ย เออ
แล้วเราก็
พลอยไม่รอเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่เฟย์
ไม่รวน
ยังไงฮะ
ให้ทายว่าทั้งเซตเนี่ยได้ทั้งเซตเนี่ยนะ
ทั้งเสร็จนี้
ราคาเท่าไหร่
อร่อย
500
โอ้ย
มาเซตใหญ่ขนาดนี้ เฮ้ยแซลมอนแพงนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
แซลมอนเกรดนี้
เกรดนี้800อ่ะ
น้ำดองทุกอย่างดีๆอย่างนี้
1,000
ที่นี่เขาขายเพียง250 บาท
250เอา5ชุดที่เอากลับบ้านไปฝากแม่ที่บ้านด้วย
โอ้โห
ถูกมากเพราะว่าแซลมอนเนี่ยชิ้นหนึ่งประมาณเกือบเซนเซนกว่า
เกือบเซนเออสหนาจริง
อืม
หลายชิ้นคือถ้านับหารแล้วว่าตกชิ้นไม่กี่สิบบาท
น้ำดองมันเป็นยังไงมีรสชาติเป็นยังไง
มันนัวนัวมากโนมันจะเป็นน้ำปลาน้ำถั่วเหลืองไอ้เนี่ยนะ
มันเหมือนน้ำปลาไหม เฮ้ย มีความหวานเล็กๆหวานปนเปรี้ยว
ซอสถั่วเหลือง ที่นี่เนี่ยเขาจะเน้นทำเองแล้วก็วัตถุดิบนำเข้าหลายๆอย่างซึ่งแบบ
อืม
ต้องลองต้องลองแล้วก็ต้องมา
แล้วก็คือมีซุปให้ด้วย
ใช่
มีซูมให้ด้วยเออคุ้มมาก
แต่
แต่
ใครไม่กินปลาไม่กินแซลมอนแต่อยากกินของดองอ่ะ
ไม่กินปลา ยังไง อ่ะ
เขาก็มีกุ้งดองด้วยกุ้งดองน้ำปลาเป็นกุ้งได้เหมือนกัน
กุ้งดองด้วย
ลองมาชิม
ในราคาที่ย่อมเยาวกว่า
เท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
เพียง 200 บาท
200 บาทถูกไป
บ้า
ได้กุ้งดอง
อีก
กุ้งคือแบบเดี๋ยวนี้กุ้งคือแพงมาก
น้ำปลา
คือบ้าไปแล้วอะมา
เอามาทุกคน
อืม
ที่นี่มีตังเป็นพันที่ถือกลับบ้านแบบแน่นมากนะจุกๆเลย
ใช่
และที่นี่เขามีบริการส่ง
ยังไง ส่งด้วย
Delivery ทุกอย่างโรบินฮูด Grab Food Panda หรือนู่นนี่นั่นหรือจะทักเพจมาก็ได้
โรบินฮูด เออ
add ไลน์ก็ได้ minota
อ๋อ
MINOTA คือทุกอย่างคือขอให้คุณมาซื้อเถอะ
เออ
ฉันส่งทุกอย่าง
ยังไง
เขาเข้าร่วมโครงการรัฐด้วยพี่
เลิศ
อ้าว
คนละครึ่ง
คนละครึ่ง
ถูกไปอีกคิดดูนะ
ใช้ได้
อยู่ไหนกินได้
ไอซูชิเขาเริ่มชิ้นละ15 บาทใช่ป่ะ
15 บาท
คนละครึ่งเหลือ7 บาท
7.5
ต้องมาแล้วว่า
อันนี้ทั้งเซ็ต250คนละครึ่งเหลือ
250 เออ125 บาท
125
225ไปมาไม่ได้คือถูกมากคือเอากำไรจากตรงไหน
พลอยมีแต้มเหลือป่ะคนละ
125 แน่น
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ใช้ให้หมด
หัวจะสั่งเอง
มาถึงเมนูเครื่องดื่มกันบ้าง
ยังไง
เครื่องดื่มเนี่ยจะเริ่มต้นที่40 บาท
40 บาท
ถูกมากคือนอกจากถูกแล้วอันนี้เนี่ยเป็นไอซ์เลมอน
ถูกมาก ไอซ์ไซมอน
ไอซ์เลมอน
ไอซ์เลมอนอีกบ้าแซลมอนขึ้นสมองเนี่ย
เป็น ชามะนาวเนาะ
ๆชา
ชา
ชา
มะนาว
มะนาว
มะนาวและนี่ก็จะเป็น green tea
ชาเขียวพรีเมียม
ชาเขียว พรีเมียมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชาไทยเหมือนกัน
มัทฉะ ชาไทย
ที่นี่เนี่ยเขาจะเน้น ชาเขียวมัทฉะ จากญี่ปุ่นเหมือนกันคือนำเข้ากันคือที่เนี่ยค่อนข้างจะนำเข้าวัตถุดิบทุกอย่างนอกจากจะทำเองแล้วแล้วก็จะนำเข้า
เฮ้ยจริงปะ อ่า อ๋อ
ใช่อันนั้นก็จะราคา 15 บาทเออคือแบบเอากำไรจากตรงไหนไม่จำเป็นต้องบินคือนำเข้ามาให้ทานคือขอให้มาเถอะ
ขนาดนำเข้าเนาะ ก็คือช่วงนี้ไม่ต้องบินไปนู่นเขาก็นำเข้ามาให้แล้ว ถูกต้อง
เนาะแล้วที่นี่โปรโมชั่นเท่าไหร่คะพี่เฟย์
โปรโมชั่นที่นี่เขาบอกว่าราคาอย่างที่บอกว่าเริ่มต้น15 บาทต่อชิ้นนะเริ่มต้นนะแพงสุดรู้สึกเห็นแวบๆแค่ประมาณ45 บาท50 บาทไม่เกินแล้วถูก
เออประมาณนี้
อืม
สินค้าพรีเมียมมาแต่ว่าตอนนี้โปรโมชั่นของเขาคือ5แถม1โปรโมชั่นนี้
5แถม 1
long term จ้ะยาวไปเลย
ลองเทอมไปก่อน
grand opening กับเปิดคือเข้ามาเท่าไหร่ก็ให้อ่ะ
โอ
คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวหมดนะเรียงโอ้โหแล้วทำวันต่อวันด้วยนะ
้
คือเยอะมาก
5 แถม 1 15 บาท5 แถม 1 อ่ะแล้วยังไงต่อเปิดวันไหนเปิดวันไหน
สามารถสั่งแล้วกลับบ้านได้ด้วยใช่
ร้านนี้นะพี่เฟย์เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยคือเวลาทำงานเนี่ยก็สามารถกลางวันอยากหาอะไรกินแบบ
ครับ
เลิกมา
ใช่อร่อยอร่อยอิ่มๆก็มาได้จันทร์ถึงศุกร์
คนออฟฟิศก็เดินเข้ากันเป็นว่าเล่นเลยนะ
ถูกต้อง9 โมงครึ่งถึง6 โมงครึ่งอืม
ออกกำลังกายเสร็จแล้วมากินก็ได้
เช้า ก็ยังมากินได้อ่ยู่
ใช ที่อาคารทิปโก้อาคาร2
อยู่ที่ไหนนะที่ไหน ทิปโก้ อาคาร2 ชั้นล็อบบี้
ใช่จอดรถฟรีเดินมาได้
เออคือดีม
สบายสบาย
ยังไง
าก
เฮ้ยดีดีดี
ต้องมาลองสั่งต้องท
และ
และยังไง
สามารถ take away กลับบ้านได้ด้วย หรือถ้าใครไม่สะดวกมาแต่อยากกินอยากได้โปรนี้ก็คือสั่งผ่านแอปพลิเคชัน Grab Food Panda Robinhood หรือจะติดต่อทางเพจได้ด้วย
ทุกแอปเดี๋ยวเราขึ้นให้ใช่
minota แล้วก็ add ไลน์ได้ด้วย minota MINOTA นะคะ
เออ ได้สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะสนใจอยากจะทานอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้ญี่ปุ่นแท้ๆนะคุณผู้ชมก็สามารถนำมาได้แล้วก็ฝากติดตามรายการของเราด้วยนะฮะทาง
ระดับพรีเมียมใช่นำเข้าทุกอย่าง
Facebook และ YouTube และอย่าลืมกด Subscribe นะกับรายการที่มีชื่อว่าเลียขอบปากจ้าวันนี้ลาไปก่อนกินแล้วนะจ๊ะ เอาจานนู้นจานนี้จานนู้นจานนู้นจานนี้จานนู้น
กลับบ้าน
กลับบ้านห่อให้ด้วย